สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีตุ๊กตาตัวที่ 2 จากโปรเจกต์ MC Square 2 ตุ๊กตาตัวนี้มีชื่อว่า Adrian Atom ค่ะ เธอเป็นเพื่อนกับตุ๊กตาแมคคีล่า แมคอลิสเตอร์ที่เราเคยแนะนำไปในวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักโปรเจกต์ MC Square 2 แล้วก็โปรเจกต์นี้เขามีตุ๊กตาสาวๆในโปรเจกต์มาแนะนำการทดลองต่างๆจากในห้องแลบของพวกเธอ สาวๆแต่ละคนนะคะเขาก็มีบุคลิกที่แตกต่างกันไป ทั้งสวยทั้งฉลาด แล้วก็มีความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ ของเล่นชุดนี้นะคะก็เหมาะสำหรับเด็กอายุ 6 ปีขึ้นไป ในเซตนี้นะคะที่เราจะแนะนำกันในวันนี้เป็นเซตของ Adrian Atom เธอก็จะมาแนะนำการทดลองเกี่ยวกับภูเขาไฟ แต่ว่าในเซตก่อนหน้านี้แมคคีล่าเพื่อนของเธอแนะนำเกี่ยวกับลาวาค่ะ ตุ๊กตาแต่ละตัวเนี่ยเขาก็มีความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกล่องกันค่ะ คนนี้นะคะคือแมคคีล่า แมคอลิสเตอร์ เอเดรียน แอททอม ไวเดน แล้วก็คนนี้คัมรินค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลย ชิเวรา ทำและนี่ก็คือตุ๊กตาเอเดรียน แอททอมค่ะ เรามีแว่นตาให้เธอด้วย ใส่เอาไว้แบบนี้นะคะ และนี่ก็คือภูเขาไฟค่ะ จากโปรเจกต์การทดลองของเธอ แต่ว่ายังเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ระเบิดนะคะ อันนี้เป็นหลอดแก้วทดลอง น่าจะเอาไว้สำหรับตั้งโชว์ค่ะ แล้วก็นี้เป็นหวีที่เป็นรูปหลอดแก้วทดลองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นที่ตั้งตุ๊กตาค่ะ สำหรับตุ๊กตาเอเดรียนนี่นะคะ เธอก็มีผมยาวมากค่ะ ผมของเธอก็เป็นสีทอง แว่นตาก็เป็นแว่นตากรอบชมพู ดวงตาของเธอมีสีน้ำตาล ขนตาเธองอนมาก ชุดของเธอเป็นชุดสีชมพูนะคะ เสื้อเชิ้ตสีชมพูมีลายสีเขียวเขียว เขียวอ่อนๆ แล้วก็กระโปรงก็มีลายรูปนกนางแอ่นสีดำค่ะ เธอสวมสร้อยคอสีมิ้นท์แล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตสีขาว ขาของเธอนะคะ ก็ยาวมากจริงๆค่ะ แล้วเธอก็ใส่รองเท้าส้นสูงด้วย ดูน่ารักทีเดียว ดูนะคะ ขาของเธอยาว แล้วก็รองเท้าส้นสูงขาวดำ แล้วก็แอบเปรี้ยวสักเล็กน้อยค่ะ มีส้นสีชมพู ว้าว ดูแล้วก็น่ารักจริงๆนะคะ เธอมีบุคลิกที่แตกต่างจากเพื่อนคนอื่นๆของเธอ เดี๋ยววิดีโอหน้านี้นะคะ เราก็จะเล่นภูเขาไฟกับเอเดรียนค่ะ เธอก็จะมาแนะนำพวกเราเกี่ยวกับการทดลองโปรเจกต์ภูเขาไฟของเธอ เราก็จะมาทำการทดลองตามเธอ ถ้าใครกลัวพลาดนะคะ ก็ควรที่จะกดปุ่มติดตามเอาไว้ได้เลย เพื่อที่เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่วิดีโอใหม่มา แล้วก็เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ